สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวแอ๋วนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อีกมุมหนึ่งนะครับของการเฮ็ดงาน นะครับ ซึ่งบ่าวแอ๋วก็มาอยู่อำเภอส่องดาวได้ประมาณหกเดือนครับพี่น้อง อ่าก็ได้ซื้อที่ซื้อทาง นะครับ เพื่อที่จัดเตรียมเฮ็ดเป็นร้านค้า นะครับ หลังจากเข้ามาค้าขายอยู่ในระยะหนึ่งก็เลยมีแผนงานที่สิเฮ็ดมื้อนี้นะครับ เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีครับบ่าวแอ๋วได้ อ่าสั่งเสานะครับ เพื่อที่มายก อ่าเป็นร้านค้าขึ้นมาอีกร้านหนึ่งนะครับพิกัดก็อยู่บ้านหนองแซงครับตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวนี้รถก็ได้มาฮอดแล้วมื้อนี้วันที่ สี่ครับวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า เสาที่เขาใส่ขนาดประมาณสัก อ่าห้าเมตรห้าสิบน้ำหนักเท่าใดเสาหนึ่งนี่ประมาณ ประมาณการ บ่แน่ใจเนาะอ่านี่ครับนี่คือความยาวประมาณห้าเมตรห้าสิบครับพี่น้องนะครับความยาวประมาณห้าเมตรห้าสิบอ่าโดยการ อ่า จัดทำหรือรอโดยไทยเจริญบล็อกบ้านใต้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีคุณภาพ ตอนนี้อ่ารถกำลังเอาเสาลง นะครับ เพื่อที่จะจัดเรียง นะครับ จัดเรียง
เอาไม้มาห้องไอ้เพิ่นนะ เอาละเอาไม้มาห้องเสา เออห้องเสา
นะครับ จัดเรียงเป็น นะครับตอนนี้ก็ยังบ่ที่สถานที่ยังบ่เรียบร้อยครับนี่คือต้นไม้จะตัดออกจากหน้า นะครับ ขนาดของลานนะครับ ที่บ่าวแอ๋วกำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ก็ประมาณสัก อ่าสิบสองเมตรคูณยี่สิบเมตรนะครับ ประมาณห้องละ นะครับห้องละสี่เมตรนะครับ สามห้องสี่สามสิบสอง นะครับ แล้วก็คูณ ยี่สิบเมตร นะครับนี่คือรถนำส่งนะครับนี่คือ รถแรกที่เอาลงนะครับมื้อนี้วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเป็นมื้อฤกษ์งามยามดี ครับที่บ่าวแอ๋วกำลังจะ เริ่มวางศิลาฤกษ์ในการ ก่อสร้างนะครับ โดยช่างเพิ่นก็ได้เตรียมหลุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมหลุมเรียบร้อย นะครับมื้อนี้บ่าวแอ๋วพามาเบิ่งภาพรวม นะครับในการจัดเตรียม ราคาเสานะครับ ที่บ่าวแอ๋วสั่งมาตอนนี้นะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งค่าส่งทั้งค่ายกก็ ก็เกือบห้าหมื่นสี่นะครับห้าหมื่น สามพันห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณนั้น นะครับเบ็ดเสร็จ เป็นบริการนะครับ อ่านี่คือภาพรวม เอ่อเบื้องต้นนะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับพี่น้องอุปกรณ์นะครับเหล็กที่สิใส่ในการเทคาน นะครับเหล็กที่สิใส่ในการเทคาน ส่วนนี้ก็เป็นเหล็กโครงสร้างครับพี่น้อง นะเหล็กโครงสร้างอาจจะใส่เหล็กขนาดใหญ่ ครับซึ่ง บ่าวแอลจัดเหล็กชุดใหญ่นะครับเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับพี่น้องอาจจะเคยเห็นในแบบนะครับร้อยคูณห้าสิบคูณยี่สิบคูณสามจุดสองนี่เป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับสั่งมาจากภูบนเฮา นะครับ อ่า นี่คือทีมงานสร้างมืออาชีพครับพี่น้อง อ่านี่คือกำลังเอาเสาลงเพื่อที่จัดเรียง นะครับเพื่อที่จะจัดเรียง ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้ฤกษ์งามยามดีนะครับเราก็จะทำพิธี ยกขึ้นมานะครับ เสามีขนาดห้าเมตรห้าสิบซึ่งก็ถือว่าสูงพอสมควรแต่ก็พอดีนะครับในการที่จะเฮ็ดร้านค้า ตรงนี้มันต้องใส่ความโล่งๆโปร่งๆหน่อยๆ อาหามาเบิ่งแผนกเสบียงนะครับอันนี้อาหารการกินนะครับ อาหารการกินที่กำลังจัดเตรียมให้ทั้งสร้างเพื่อนได้กิน
รับยายกินบ้านอยู่ดิ
นะครับ นะครับแม่ใหญ่อ่อนนะครับลงมือเองมือนี่
แม่อ่อนไม่ใช่ดวงนี่ลาพ่นโอ้ยอยากจะบ่มี
เออ เออ เออนะครับ
ถ้าไม่ใช่อ่อนไม่ใช่ดวง
จัดเตรียมเป็นอาหาร
เออ
สิงโต
อาหารเจ้า
<laughs> อาหารสิงโต อาหาร
อาหารเจ้า
เอ่อกินแบบสดๆครับพี่น้อง นะ
ธรรมชาติบ้านเขาเลยจ้า
อ่า อันนี้ก็คือ เจ๊ใหญ่นะครับเจ๊ใหญ่เจ้าของบ้านนะครับเพิ่นกำลังเตรียมสอกเตรียมไส้เอาเงินใส่แล้วล่ะเอาเงินใส่ใหม่แล้วบ่เป็นเงินเก่าเด้อเงินใหม่เด้อ
สิบร้อยเท่าใดไม่ใช่เท่าใด
เออใบร้อยกับเงินเหรียญที่เพิ่นใส่น่ะเป็นเงินใหม่แล้วบ่เป็นเงินเก่า
เออสิบเก้าบาทบ่ สิบเก้าบาทบ่
บ่รู้แต่ว่าเป็นถุงเก่าถุงเก่าแต่ว่า เอาใส่อีกร้อยหนึ่ง แต่ว่าถุงน่ะมันเป็นถุงเก่าที่ ที่ใส่อยู่บ้านสูงเนินนะครับ เอา
อันนี้นะ
นี่คือสถานที่ครับพี่น้องสถานที่ในการก่อสร้างนะครับบ้านบ่าวแอ๋วซึ่งกำลัง สร้างกำลังจัดเตรียมลงไปนะครับ ขนาดประมาณสัก สิบสองคูณยี่สิบเมตรนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆพ่อใหญ่จากำลังมานะครับกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ เบื้องนี้คือภาพรวมนะครับภาพรวมพี่น้อง มาเอาเดี๋ยวบ่าวแอลสิให้เบิ่ง การทำงานของเพิ่นนะครับว่าเพิ่น ทำงานกันจังได ลุงเล่เอ้ย บอกเลยเสามีหูเนี่ยมันจะอยู่สองแถวพี่เด้อ เออให้เราคัดออกมาเอาหูหูไล่ที่เขาเว้ากันนั่นละ
เอาไว้ดีก่อน
หูมันสิหูหูมันจะไปไล่พุ่นเขาเอาใส่ไล่นี่เออโอเคโอเค ผมกำลังถ่าย
ไอ้ดูบ่
ทำ ถ่ายวิดีโอช่อง YouTube ผมบ่าวแอ๋วพาเพลินพิมพ์เข้าไปเด้อ
บ่แม่นบ่
มียูทูบเบอร์ได้มี YouTube
ไปเอาบ่
บ่าวแอ๋วพาเพลิน ผมลงแล้ว นะครับตอนนี้ถ่ายทำจริงๆออกอากาศจริงๆนะครับ สร้างกับทำงานจริงๆนะครับ <laughs> พิมพ์เข้าไปเลยบ่าวแอ๋วพาเพลินเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเห็นรูปหมด เดี๋ยวเริ่มทำงานเนี่ยผมจะถ่ายหมดทุกขั้นตอนเลยในการทำงาน ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดหัวนี่มันสิฮู้หมดเลย <laughs>
ได้
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดหัวนี่ ของผู้ใดนานี่ของผู้ใดนี่ฮู้หมด
ไม่ห้องเอาไม่ไปห้องพุ่น
เออ เอาไม่ไปห้องทั้งพุ่นเด้อซอยกันใหญ่มันหักเด้ เออ วิดีโอนี่จะบันทึกภาพไว้ตลอดผู้ใดเฮ็ดหัวผู้ใดเฮ็ดบ่ดีผู้ใดอู้งานมันจะออกอยู่ในนี่หมดบ่าวแอ๋วพาเพลินพิมพ์เข้าไปเด้อพิมพ์เข้าไปใน YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ฝากน้อง ผมมีช่องเป็นของเจ้าของแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโดนบ่
โดนแล้วครับประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้ว
คนที่ตามไหนเนาะ
ไว้ไปพิมพ์เข้าไปในแม่พิมพ์เข้าไปเบิ่งซะก่อน
บ่ฮู้จักบ่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์
พูดไปเพื่อนแล้วต่อไปนะ
ตอนนี้ก็กำลังเอาเสาลงนะครับจัดเตรียมหลุม เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยเสาทั้งหมดมันมียี่สิบต้นครับพี่น้องใช้เสาจำนวนยี่สิบต้น นะครับ ความยาวแต่ละต้นก็ห้าเมตรห้าสิบครับ ถือว่า ใช้งบประมาณในการก่อสร้างก็พอสมควร สมควร
เอาบีกับอันยาไปเลยเด้อ
อยู่ในตู้เย็นข้างนอกนั่นละตู้เย็นละอยู่ฝา อยู่ฝามัน นี่คือหมายเลขทะเบียนรถนะครับแปดสาม หมายเลขทะเบียนรถที่ชนเสาบ้านครับ เดียวก็ได้ดอกอันเดียวก็ได้ดอก มัดเสาเอกอันเดียวก็ได้เสาโทก็เอา ก็แล้วแต่เฮาได้หมด เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นยังสิมาเฮ็ดดอก
เสามันสูงโพดที่แล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่ซะก่อนนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่าวแอ๋วพาเพลินคือเก่า เดี๋ยวพ้อกันใน อี พี สองครับ
ที่เก็บมา
ในการสร้างบ้านครับพี่น้องสวัสดีครับ